โอเค บิ๊ก feeling วันนี้เป็นไงบ้างตอนวิ่ง
เอ่อก็โอเคนะครับถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ที่ดีเลย เพราะว่าเราก็ค่อยๆประคองมา เพราะว่าเอออย่างฮาดาสอย่างเงี้ยโหผมรู้แล้วเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งอยู่แล้วเขาเป็นนักไตเนาะก็เขาก็พยายามเกาะมาเรื่อยๆ
จังหวะที่โดนตามมาทันเนี่ย
อ่าตกใจ
ตอนนั้นตอนนั้นตกใจไหม
ตกใจครับก็คือตอนที่วิ่งไปผมคิดว่าเออผมมาแบบว่าน่าจะห่างแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็วิ่งของผมมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วพอหันขวามาเจอฮาดาสผมตกใจเลยเอ้ยมายังไงอะไรเงี้ยแต่ แต่ถามว่าตกใจแป๊บนึงครับแป๊บนึงแต่ว่าผมก็รู้ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่แบบว่ามี performance ที่ดีอยู่แล้ว เพราะว่าก็สืบประวัติมาก่อนหน้านี้ หลังจากที่แข่งบุรีรัมย์เสร็จก็มาดูมารู้ว่าเขาเป็นนักไตรโปแลนด์เนาะของโปแลนด์ซึ่งแบบแข็งแกร่งเลยเออก็ไม่แปลกไม่แปลกที่เขาจะมาได้ระดับนี้ เพราะว่าสถิติเขาก็อยู่มาสามสิบอ่ะเขาวิ่งได้อืมก็ถือว่าโอเคแล้ว อันนี้
วันนี้บทเรียนคืออะไร
เออบทเรียนวันนี้เอาจริงๆแล้ววันนี้ถามว่าผมก็ค่อยๆประคองมาเรื่อยๆแหละเพราะว่าแน่นอนเรายังมีแข่งพรุ่งนี้ต่อคืนนี้ต่อคือฮาไลท์ก็เหมือนกันคงมาเจอกันคืนนี้ต่อกันอีกรอบหนึ่งก็คือ วันนี้เราก็มาตามประคองมาเรื่อยๆเพราะว่าผมลองฉีกตอนโลหกโลเจ็ดเงี้ยผมรู้แล้วเขาไม่หมด เขาเขาไม่หมดแน่ๆแล้วพอผมฉีกไปปุ๊บผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราไปต่อเต็มที่สุดๆเลยอ่ะจะชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้ทีนี้พอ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 ฉีกไปแล้วถ้าเกิดเราเต็มที่แล้วเราแพ้อย่างเงี้ยมันจะส่งผลต่อคืนนี้ด้วยผมก็เลยผมก็เลยอ่ะให้เขาไปก่อนละกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ performance เราก็ สูสีกันเกินอ่ะสูสีกันมากเกินเราก็ต้องแบบว่าปล่อยเขาไปก่อนไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าก็เลยต้องลองดู
แพ้วันนี้เสียดายไหม
เสียดายไหมก็ก็เสียดายก็เสียดายนิดนึงก็ไม่คิดว่าเขาจะมาดีมากขนาดนี้เพราะว่าถามว่าเราเตรียมมาดีไหมก็ดีพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้มือใหม่แก้มือใหม่ได้เพราะว่ายังไงก็ต้อง move ต่อ move on ต่อครับ
วันนี้ด้วย
ผมก็ขอขอบคุณแฟนๆที่เชียร์เราทั้งสองคนเนาะแล้วก็รวมถึงเชียร์นักวิ่งคนอื่นด้วยคือ คืนนี้ผมยังมีแข่ง half ต่อ half marathon ต่อก็ขอให้ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทั้งผมทั้งเบลแล้วก็นักวิ่งทุกๆคน ให้ จบ การแข่งขันและมีสถิติที่ดีครับเพราะว่ารู้ได้ข่าวว่าคืนนี้อากาศดีด้วยครับครับขอบคุณมากครับ